เรื่องเล่าไก-จิน ผลงานของเจมส์ คลาเวลล์ ตอนที่ 6 เมื่อมันค่อมเห็นเช่นนั้น เขาพยายามหยิบปืนเพื่อป้องกันตัว แต่ก็ไม่ทัน เพราะเขาถูกซามูไรกระโดดเข้าไปชิดตัวและรวบตัวเขาเสียก่อน ฟิลิปตะโกนบอกให้เธอรีบหนีไปให้เร็วที่สุดเพื่อไปหาคนมาช่วยเหลือโดยด่วน เธอจึงกระตุกบังเหียนเร่งฝีเท้าม้าหนีออกไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่ได้เหลียวหน้ากลับมามอง เธอจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ความคิดแรกของเธอคือมาถึงที่นี่ให้เร็วที่สุด และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เธอเห็นเพื่อนๆของเธอ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร บางทีซามูไรอาจใช้ดาบทำร้ายพวกเขาแล้วก็ได้ เธอพูดถึงตรงนี้เธอก็ร้องไห้โฮออกมาอีกครั้งหนึ่ง เสียงโกรธแค้น เสียงด่าทอ เสียงสาปแช่งดังขึ้นมาพร้อมกันอีกครั้ง มีอยู่เสียงหนึ่งซึ่งดังกว่าเสียงอื่น บอกว่าถึงเวลาแล้วที่กองทัพของพวกเราจะต้องสั่งสอนพวกมัน แม็กเฟย์ถามแอนเจลิกว่าจุดเกิดเหตุอยู่ที่ไหน เธอพยายามจะบอกชื่อแต่ก็จำได้แค่คำว่าคานา แม็กเฟย์เดาได้ทันทีว่ามันคือคานางาวะ จุดพักทางจุดหนึ่งของเส้นทางโทไคโด